แตงไทยตะลอนทัวร์ล่องใต้หรอยแร๊ง ตั้งแต่ทำรายการมาเราจะออกจากบ้านนานที่สุด 13 วันครับ
มาแล้วมรสุมกำลังเข้าเลย
รายการว่าคนดูก็น้อยเสียงตายชิบหาย
ผมหักคอไอยาลาเลย
เราเจอพายุมาวันที่ 5 แล้ว แอร์ก็ไม่มีในรถเนี่ยก็เปียกเหมือนนอกรถนะฮะ เฮ้ย โช้คผมหลุด
โจ๊กหลุด งานเข้าอ่ะ
โช้คผมหลุด โช้คผมหลุด <laughs> หลุดได้ยังไงเนี่ย ไหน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 
นกเหรอ อะไร ผมเห็นอะไรไหวๆอะครับ
อะไรฮะ
ไม่รู้เป็นปุ้มๆผมนึกว่าช้าง
โอ้เรื่องการมั่วนี่ยกให้ตาหยีเลย นั่นไงนั่นไงบนนั่นไงบนสันนั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
นั่นไงสันนั่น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 นั่นน่ะมึงได้เห็นหลังกระทิงแล้วไอ้ชอน Viewfinder ลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทยครับแตงไทยตะลอนทัวร์ครับทริปนี้บอกได้เลยว่าตั้งแต่ทำรายการมานะฮะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
เราจะออกจากบ้านนานที่สุดครับพ่อ
หนีเรือนหนีเรือน
หนีเรือนอะไรฮะหนีเรือนหนีเรือนหนีเรือน
หนีเรือนแบบว่า หนีออกจากบ้าน
หนีเรือน
หนีเรือน
หนีเรือนออกมา
ภาษาใต้
13 วันครับทริปนี้
โอ้โหครับเนี่ย
เดี๋ยวดูกันว่าจะพังวันไหน
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้นะฮะ วันนี้เราจะเดินทางกันด้วยแตงไทยนะครับ แล้วก็ New Defender Plug-in Hybrid มาจาก Land Rover ให้ตาหยีขับครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับอีกหลายๆคนระหว่างทางเพราะว่าคอนเซปต์ของเราคือลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทย
ระหว่างทางครับมาแจมกัน
แต่ว่ามันต้องมีชื่อของคอนเซปต์ยาวๆนี้สักหน่อยพ่อ
เย่ อะไรครับ
แตงไทยล่องใต้หลอยแรง หลอยแรงหลอยแรงคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเขาเฝ้ารอมาหลาย EP มากว่าเมื่อไหร่ชอนจะกลับมา
ครับ ใช่ครับ
หายไปไหนมาครับชอน
ชอน
คุณผู้ชมสงสัยฮะ
กินพี่
เฮ้ย
เฮ้ยหายแล
หายยังวะ
หายแล้
วหาย
้ว
เหรอ EP นี้นะพี่
แล้ว
ครับ
นะเตรียมแคมป์ที่มีห้องน้ำไว้ให้ชอนทุกอัน
โอ้โห
อีกแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะให้ชอนมีหน้าที่รีวิวห้องน้ำทุกแคมป์ที่เราไป
โอเค สุดยอด รับรอง comfort มาก
ไว้ใจไม่ได้เลย
แต่ว่ายังไงก็ตามครับทริปนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากความตั้งใจของผมคือว่าผมมาเห็นรูปรูปหนึ่งเขาเรียกว่าชาว Land Rover ทุกคนเนี่ยเคยเห็นภาพภาพนี้แล้วก็จะอินกับภาพภาพนี้มากเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 ครับท่านนั่งทรงงานอยู่ที่สะพานไม้สะพานหนึ่งกับรถ Land Rover
คุณอย่าบอกผมว่าคุณจะไปสะพานนี้นะครับ
เราจะไปตามหาสะพานนี้ให้เจอครับ
โอ้โห
อยู่ที่จังหวัดอะไรรู้ไหมฮะ
ไม่ทราบจริงครับ
นราธิวาส
โอ้โหเอาอีกแล้ว
เราจะไปกันถึง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ EP สุดท้ายเราจะไปจบกันที่สะพานเจาะบากงซึ่งใช้การเดินทาง 13 วัน ติดตามกันแล้วกันครับว่ารถแตงไทยจะได้มีโอกาสไปข้ามสะพานนี้หรือไม่ติดตามกันครับ
ไปถึง ครับ
ทริปนี้นะครับเป็นการเดินทางจากกรุงเทพล่องใต้ไปให้ถึงจังหวัดนราธิวาสครับใช้เวลาประมาณ 13 วัน รวมระยะทางประมาณ 1,800 กว่ากิโลเมตรครับเป็นทริปในประเทศที่ยาวนานที่สุดของทัวร์แก่ๆเลยนะครับซึ่งหนทางข้างหน้าชาวแก๊งของเราจะต้องเจอกับอุปสรรคและเรื่องราวระหว่างทางอะไรกันบ้างตามไปชมกันครับ
ตอนนี้แตงไทยเพิ่งไปทำมาใหม่ครับทำช่วงล่างเปลี่ยนแหนบมาใหม่ใส่โช้คหลังเพิ่มเป็น2ตัวนะครับก็วิ่งดีขึ้นลากเทเลอร์ก็นิ่งขึ้นนะครับไม่ส่ายแต่ว่าสิ่งที่มันผิดพลาดก็คือช่างก็อาจจะยังไม่ได้เซ็ตมาให้ดีก็คือว่าพวงมาลัยมันไม่ตรงเนี่ยพอมันตรงมันเอียงอยู่อย่างเงี้ย มันเลยขับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปจอดแล้วก็ขันน็อตเองขับรถแตงไทยนี่ต้อง เป็นเหมือนนักประดิษฐ์ไปเรื่อยๆครับประดิษฐ์อะไร modify ไปเรื่อยๆ
เพิ่งจะออกจากกรุงเทพได้ไม่กี่ชั่วโมงแตงไทยก็มีอาการไม่ค่อยจะดีซะแล้วครับแบบนี้จะไหวไหมเนี่ย
เริ่มก็ซ่อมเลย ละงานหลักอยู่แล้ว
ชีวิตติดซ่อม
อาจารย์พล
จ๋า
ไอ้พวงมาลัยเนี่ยเราขันมันออกแล้วเราทำมันตรงได้ไหม
เฮ้ยมันก็จะยาวเลย
ฮะ เขาบอกว่าขันตรงนี้แล้วก็เหมือนตอนนี้รถมันวิ่งตรงอยู่เพียงแต่ว่าพวงมาลัยมันอยู่อย่างเงี้ย
หมายถึงจะกดมันไป อ่า อ๋องี้ผมว่าต้องเข้าร้านไอ้ที่มันมีปืนลมนะถ้าเราอัดไปเดี๋ยวมันไม่ล็อกเปล่า
ไม่แน่นใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยววันนี้พี่พลจะมาแจงกับเราด้วย
ครับผม
ได้เต็นท์ฟรีเอเวอเรสต์มา
ครับผมครับผมดีมากเลย
ขอบคุณมากกราบ
กราบขอบพระคุณเอเวอเรสต์นะครับ
<laughs> แล้ววันนี้คันนี้มันพร้อมไหม
น่าจะไปรอด
ฮะ
พร้อมไหม
โอ้ถามแล้วตอบยากอะ
ขี่ในทรายพร้อมไหม
พร้อมดูยางดู
ยกล้อไหมคันนี้นี่คือจะทำให้เหมาะกับมาแคมป์แบบนี้
พร้อม ยังไง ใช่
ไปแคมป์เอาไปด้วย
ใช่
ราคาอยู่ที่
ฮะ
เท่าไหร่ครับ เอา
39,500
3
คนกันเองนะ
คนกันเองเอาไป40,000
<laughs>
เดี๋ยวอันดับแรกไปหาร้านขายพวงมาลัยผมก่อน
แตงไทย
ยังไม่ได้พัง
แตงไทย ยัง
มันวิ่งดีแค่ว่าเขาทำมาให้ผมอยู่อย่างเงี้ยผมไม่ชอบ
อ๋อผมขับตามคุณมาเนี่ยผมเอาใจคุณไม่ถูกเลยครับคุณบุริว่าคุณจะไปซ้ายไปขวา
ไม่ ผมเพิ่มเหม่อนิดนึงมือผมก็กลับมาอย่างนี้แล้วกันมันก็จะมาซ้ายแล้วไง
ผมมีพยานนะครับไอชอนบอกเฮ้ยพี่ลีขับรถอะไรวะทำไมขับรถแบบนี้
แต่รถผมส่ายน้อยลงไหมเอาจริง
มันบอกอีกครับมันบอกดูดิครับรถก็เอียงเอียงข้างขวาพี่เช็คเขา
เอียงไงเออใช่ไหม
พี่ลีเขาเช็คลมยางหรือเปล่าครับ
ใช่กูว่ามันเอียงว่ะ
เอียงครับเอียงเอียงทางด้านนี้ครับ
เดี๋ยวเราต้องขันตรงนี้ออก แล้วก็ ปรับให้มันเป็นตรงแบบนี้ น่าจะแค่1กึกเกือบ1กึก
เนี่ยครับเอาให้กลับมาตรงโอเคเลยครับ โอเค เยี่ยม ยอด โอเคเยี่ยมเลยตรงแล้วครับ ล็อกแน่นเลยล็อกแน่นยังเลย ตอนนี้พวงมาลัยเราตรงแล้วครับถือว่าโอเคมีความสุขแล้วขับอย่างนี้ได้นะครับน่าจะรอดไปหนึ่งอย่างตอนนี้เหลือแค่เทรลเลอร์มันเอียงแต่ว่ามันไม่ได้เอียงเพราะว่าช่วงล่างนะครับช่วงล่างมันเซ็ตมาดีแล้วแต่อาจจะเป็นตัวกระบะกับชัสซีที่เขาประกอบมาตอนแรกแล้วมันไม่ค่อยได้ระดับเดี๋ยวอาจจะต้องระหว่างทางช่วงวันไหนที่จอดแคมป์แบบ2 คืนว่างๆอย่างเงี้ยอาจจะเอาไปทิ้งไว้ที่อู่สีแล้วให้เขาปรับยกระดับกระบะให้มันได้ระดับ เราอยู่ที่กุยบุรีแล้วครับเดินทางประมาณสัก2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงนะครับก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเพราะว่าผมตั้งใจว่า EP เนี้ยจะไปตามหาช้างป่าครับเพราะว่าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีกับบริเวณรอบๆตรงนั้นเนี่ยมีช้างป่าอาศัยอยู่มากกว่า100 ตัวนะฮะซึ่งในอุทยานเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้พบเห็นช้างป่านะครับเห็นกระทิงรวมถึงสัตว์ป่ามากมายแล้วไปดูการบริหารจัดการของอุทยานแห่งชาติกุยบุรีครับเขามีวิธีการบริหารจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เจ๋งมากๆไปดูกันครับ ตอนนี้เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีแล้วครับจุดที่เขาดูช้างป่ากุยบุรีครับพ่อ
ครับผม โอ้โห
ทุกคนที่อยากจะดูช้างต้องมาที่นี่ครับ
นั่นสองตัวโผล่มาแล้ว
นั่นแหละฮะแตงไทยก็ได้ถ่ายรูปกับช้างแล้วเป็นที่สมใจอยากเพราะว่าเขาไม่น่าจะให้เอาเข้าไปข้างในเพราะว่าเขาต้องใช้รถของชาวบ้านครับเมื่อกี้ได้สอบถามจากเจ้าหน้าที่มาเขาบอกว่าถ้าเรารถส่วนตัวเข้าไปเนี่ย
<laughs> ครับ
มันจะมีพวกเชื้อโรคที่ติดอยู่กับล้อเราพ่อ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันจะทำให้เขาเกิดโรคกับสัตว์ป่าได้
เท้าเปื่อยอะไรแบบนี้ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าเราจะเข้าไปข้างในยังไงไปเตรียมตัวกันก่อนไป สวัสดีครับสวัสดีครับ เราระยะห่างคุณอย่ามาใกล้ผมคุณมีเชื้อโรคเนี่ยอ๋อนี่คุณเอาถุงมาพลาสติกมาเข้าไม่ได้ต้องเปลี่ยน
อะไรเนี่ยอะไรไอ้ชอน
ใช่ไหมครับชอนนี่ไม่รู้เรื่องเลย
เคยมาเที่ยวอุทยานหรือเปล่าเนี่ยฮะอะไร
อันนี้เป็นการรณรงค์คือเราต้องเอาออกมาทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดใช
ใช่ค่ะ
่
ไม่ว่าขยะ
ถุงพลาสติกก็เอากลับไปทิ้งด้วย
ห้ามทิ้งห้ามทิ้งหมดค่ะ
ทุกอย่างต้องอยู่ในถุงนี้หมด
ค่ะ แล้วก็พอเวลากลับมาถุงนี้ต้องคืนเรานะคะ
ต้องฆ่าเชื้อโรคเพราะว่าอะไรครับ
คลอรีนค่ะ เราจะไม่นำเชื้อโรคเข้าไปนะคะ
เป็นคลอรีน
โอ
ได้ฮะ
้
คุณตาหยีคุณจุ่มคลอรีนหรือยังครับคุณเชื้อโรคเยอะ
ผมเนี่ยย่ำแบบนี้เลยคุณภูผมเนี่ยมาแบบนี้
มือเอามือจุ่มลงไปหรือยังมืออ่ะเดี๋ยวเผื่อไปจับอะไร
มืออย่า มือไม่ชามือผมล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วครับ
จุ่มต้องจุ่มมือด้วยไหมฮะไม่ต้องอ๋อ
พี่ก็บอก
เอาช้อนเร็วๆสิมึงอ่ะ นี่มึงเท้าเปล่าลงไปเลยต้องให้โดนหัวแม่โป้งด้วยหัวแม่โป้งสกปรก โอเคเอาพี่น้อยเขาอยู่ที่หลัง
อันนี้พี่โอนะคะ เป็นประธาน
ตั้งแต่พานักท่องเที่ยวเข้าไปดูมานี่เคยมีใครไม่เจอเลยไหมครับ
มีค่ะ
ครับ
อาจจะไม่ได้เจอช้าง แต่อาจจะเจอกระทิง เจอกวาง
และ ลักษณะของคนที่ไม่เจอในหน้าตามันเป็นยังไงฮะ
นี่ครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับคุณภูครับ
แปว
นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
คราวที่แล้วเราเคยคุยกันแล้วเรื่องการเจอ
ครับ
ฉลามวาฬแล้วผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ให้พ่อใช่ป่ะฮะ
ครับครับ
ถ้าพ่อเจอนี่นะ CB 500X คันใหม่ผมซื้อให้เลย
เที่ยวนี้
ถ้าวันนี้เจอช้าง
ครับ
พ่อซื้อรถจีนพี่พลให้ผมคันหนึ่ง เอาไง
เฮ้ย
เราคนละครึ่ง
ไม่ดิวมันอยู่ขึ้นอยู่กับดวงช้างเราไม่รู้จะเจอหรือไม่เจอ
เอา
เออ
มันดิวไม่ได้
วัดดวงดิ
อะ
เอาผมว่าผมเจอ
ผมก็ว่าเจอนะ
ถ้าเผื่อไม่เจอก็มีไอ้คนเดียวที่ทำให้ไม่เจอ
ใครอ่ะ
ไอ้นี่
ถ้าไม่เจอไอชอนซื้อให้ผมแทนไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะเจอช้างกี่ตัว
เออ
อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับเป็นผืนป่าที่เชื่อมต่อกับป่ามรดกโลกอย่างแก่งกระจานทำให้มีความหลากหลายทางระบบนิเวศเป็นบ้านของสัตว์ป่าหลากชนิดที่ในยุคนี้เริ่มหาดูกันได้ยากแล้วซึ่งสัตว์ป่าที่เป็นไฮไลท์ของกุยบุรีก็คือช้างป่าและกระทิงครับที่ในวันนี้ครับทัวร์แก่ๆของเราตั้งใจจะมาเห็นด้วยตาตัวเองกันสักครั้งหนึ่งแต่ต้องลุ้นกันนะครับเพราะว่าสัตว์ป่าไม่ได้ออกมาโชว์ตัวให้เราได้เห็นกันง่ายๆแน่นอนครับ
ผมว่า ไอ้ชอนจะเป็นคนเห็นช้างคนแรกครับ
ผ่านไปแล้วกี่ปี
เพราะว่า ชอนตั้ง ตาตั้งใจรอมาก ถ้าเผื่อไม่เจอนะเดี๋ยวผมเดินกลับเลย
โอเค
ผมมีไฟฉาย
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า ชอนจะได้เจอกระทิง หรือจะได้เจอกระเทย เราจะสังเกตเห็นช้างได้ยังไงฮะ
สีจะเหมือนดินค่ะ
สีจะเหมือนดินสีแดงๆเหรอครับ
ใช่ ใช่
อ๋อทำไมเขาถึงสีเหมือนดินล่ะครับ
ก็เป็นการพรางตัวค่ะเวลาหลังจากที่เขาอาบน้ำเสร็จเขาก็จะไปเล่นดิน
อ๋อทาแป้งค่ะเหมือนคนทาแป้ง
เพื่อป้องกันแมลงนะคะพรางตัว ใช่
เฮ้ยไหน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 เขาจอดรถเลยเนี่ยพ่อ
อะไรวะ
คนขับตกใจเพราะอะไร
นกเหรอ
อะไร
ผมเห็นอะไรไหวๆอะครับ
อะไรฮะ
อะไรอะพ่อก็บอกมาดิ
ไม่รู้เป็นปุ้มผมนึกว่าช้าง
โอ้โห
ตกใจหูเตะคนนี้
เฮ้ยมันกระทิงนี่หว่า
ไหน โอ้โหเรื่องการมั่วนี่ยกให้ตาหยีเลยเบอร์หนึ่งเล่นใหญ่ มีใครเล่นใหญ่มีใครแก่แล้วเล่นใหญ่เท่านี้ไหมครับตั้งแต่มาเที่ยวเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมฮะ
คณะแรก
คณะแรกนะผมก็ทิ้งไว้ที่นี่ได้ไหมฮะไม่ทิ้งไง
ไอ้คุณตาไม่ดีไม่เห็นมันหลบไปแล้วเมื่อกี้นี่ ไอ้คุณตาไม่
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวกระทิงหนึ่งตัวครับนั่นครับนั่นครับนั่นนั่น นั่น นั่นครับนั่น
เห็นได้หิน
นั่น นั่นไงนั่นไงบนนั่นไงบนสันนั่นไง
เห็นแล้ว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 
นั่นไงสันนั่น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 
เห็นแล้ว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 
เห็นเบ้านั่นไงนั่นไงสันอยู่บนนั้นไง นั่นน่ะมึงได้เห็นหลังกระทิงแล้วไอ้ชอน
เออเห็น
ไหนเห็นจริงเปล่า
นี่ไงนี่
หินนี่
ไม่กระดุกกระดิกเลย
เราเจอกระทิง3ตัวครับ
หางมันไกวๆ
นั่น
คล้ายๆกับวัวเลยเหมือนกับวัวเลย
เขาไปผูกวัวไว้ตรงนั้นหรือเปล่า
อันนี้ชัด ใช่วัวผมว่าวัว
นู่นไกลๆนู่นเยอะมากเลยเป็นฝูงเลย เป็นฝูงตัวใหญ่ๆนู่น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  นู่นโอ้โหตัวใหญ่เลยนั่นน่ะอันนั้นน่ะ ใหญ่จริงๆกระทิง ตัวใหญ่เท่าช้างเลยนั่นน่ะ กระทิงตัวใหญ่มากครับเป็นฝูงเลยครับฝูงใหญ่มากๆอย่างเยอะโอ้โหเยอะมากเยอะมาก เยอะมากอันนี้เยอะมากจริงๆ เป็นฝูงเลยฮะเยอะมากครับ
มา2เลเวลนะคะ
ลดเสียงมา2เลเวลต้องพูดเบาๆครับ ต้องพูดเบาๆเขาบอกว่ากระทิงเนี่ยต้องเงียบๆเสียงนะครับถ้านับอยู่รวมกันเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณ 13-15 ตัว เยอะมากๆเลย นี่คือเราใกล้ชิดกับกระทิงมากนะครับนี่ใกล้มากผมว่าประมาณ100 เมตร พ่อเคยเห็นกระทิงเยอะขนาดนี้ไหมครับ
ไม่เคยครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
อันนี้ ต้องถอดแว่นดูเลยฮะ
ใช่ต้องถอดแว่นดู
โอ้โหมัน <gasps> เยอะมากเลยอะ
มันใส่ถุงเท้าทุกตัวเลยนะครับ
กระทิงมันจะมีคล้ายๆถุงเท้า
ถุงเท้าใช่
กระทิงเขาใส่กระทิงนี่เขาเหมือนใส่ถุงเท้าทุกตัวป่ะ
ใช่
ไม่มีแบ่งแล้วตัวผู้ตัวเมียดูออกยังไงได้ฮะ
ก็ตัวผู้วงเขาจะกว้าง
ตัวเมียจะวงเขาแคบ
แต่ว่าตัวเมียวงเขาจะแคบ
อ๋อดูจากวงเขา
สังเกตง่ายๆ
คือตอนนี้เราได้พบกระทิงฝูงใหญ่
ตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมีย
ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ นี่นะ คือตอนนี้เราเจอกระทิงมา2ฝูงนะครับฝูงที่2นะที่ผาชมสัตว์เนี่ยฝูงใหญ่มากๆเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้เจอช้างเลยฉันจะมาเจอช้างไม่ใช่เหรอตาหยีจะมาหาช้างเผือก <laughs> ยังไม่เจอเลยเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้เห็นช้างหรือเปล่า
เวลาผ่านไปกว่า 2 ชั่วโมงครับ เราก็ได้เห็นแต่ฝูงกระทิงหลายร้อยตัวเลย แต่ยังไม่มีวี่แววของเจ้าช้างป่าเลยล่ะครับ หรือว่าวันนี้ทัวร์แก่ๆของเราจะแต้มบุญไม่ถึงซะแล้ว กลับออกมาจากป่ากันไม่นานครับ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งมาว่ามีช้างป่าออกมากินหญ้าให้ดูใกล้ๆกับลานจอดรถ <laughs> ไม่ต้องตามหากันให้เมื่อยแล้วล่ะครับ ไปเลย
เราออกมาแล้วครับ แต่ว่าเขาว่าจะว่ามีช้างเล่นน้ำอยู่ ที่ตรงจุดที่จอดรถเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมบอกแล้วว่ามันกลัวกระทิงมันเลยมาเล่นตรงนี้แน่เลย นับตัวไหมนี่เขาถ่ายรูปกันอยู่ อู้ยเยอะเลยไปตั้งไกลโอ้โหพ่อ แล้วกูเข้าไปทำไมเนี่ย กูเข้าไปข้างในทำไมเนี่ย ไปตามหาข้างในทำไมเนี่ย โอ้เยอะมากเลยอ่ะ เยอะมากเลยอ่ะแล้วกูเข้าไปข้างในทำไมเนี่ย โอ้โหเป็นไงพ่อ
โอ้โหเกิดมาไม่เคยเห็นช้างเยอะขนาดนี้
ช้างมันตัวใหญ่ โอ้โหนี่ไอ้คนนี้ไม่เคยเห็นกระทิงก็ได้เห็นครั้งแรก
ฮะ โอ้โหสุดยอดพี่พลนี่เกือบปะทะกับช้างนะ
โอ้โห
ตะกี้เนี่ย
ผมบอกเลยว่าอุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยดีมากๆดูดิฮะถุงผ้าที่เขาให้เราเข้าไปเนี่ยเขามีการบริหารจัดการเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดีจริงๆครับ
ครับ ครับ พวกขยะนี่เป็นสิ่งสำคัญนะลูกจะเข้ามาในวนอุทยานแบบนี้เพราะว่าเราต้องรณรงค์แล้วก็ช่วยกันดูแล
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าหน้าที่กันดีกว่าสวัสดีครับพี่นกครับ
โอ้ สวัสดีครับ
ถามพี่นกนิดนึงครับปกติแล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอย่างพวกผมก็คือมา day trip เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะมา day trip
ผมเห็นเมื่อกี้เข้าไปมีการบริหารจัดการในเรื่องของห้ามนักท่องเที่ยวเนี่ยนำถุงพลาสติกเข้าไปต้องเป็นถุงผ้า
ค่ะ
การบริหารจัดการขยะเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
แรกเริ่มเลยเนี่ยอุทยานเนี่ยก็คือมีการตั้งนโยบายและให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะสำหรับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นอุทยานไม่ได้ใหญ่โตมากนัก
ครับ
และที่สำคัญคือเรามีสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะคือ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเจอว่าในมูลช้างมีขยะอยู่1ชิ้น ตั้งแต่นั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำการรณรงค์
อ๋อ
แม้แต่ในเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่นี่นะคะเราก็ทุบถังขยะทิ้งหมดเลยนักท่องเที่ยว
ครับ ครับ ไม่ให้มีถังขยะเพราะว่าช้างเขาจะไปกินขยะในนั้น
ใช่เราก็เลยรณรงค์ตั้งแต่นั้นเลย
แล้ว
สุดยอด
หลังจากโอ้โหเล่นใหญ่ขนาดนี้ตกใจเลย
<laughs> ตกใจไปด้วย
นึกว่ามียุงนึกว่ามียุงมาตรงข้างหน้า
ไม่ค่ะ
มันถูกใจลูกมันถูกใจ
เนี่ย เออ โอ้
แล้วพอดี
ใจแล้ว
โห
มันก็เป็นการล้อกับนโยบายของกรมด้วย
ปัจจุบัน
ครับ
ครับ
แต่ที่เราเน้นก็คือเราเน้นการประชาสัมพันธ์เราไม่ได้ตัดขาดว่าคุณห้ามนำมาเลยโดยเด็ดขาด
ก็คือห้ามมีขวดน้ำที่มีพลาสติกฝาหุ้มหลอดพลาสติกห้ามมาเข้ามาเลยภาชนะต่างๆที่เป็นพลาสติกต่างๆไม่ได้
ใช่ใช่ ค่ะ ช้อนส้อมพลาสติกอะไรพวกนี้ ใช่ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโฟมนี่ห้าม 100% แต่พวกนี้ยังคือถ้านำเข้ามา กรุณานำกลับออกไปด้วยแต่ถ้าคือแบบไม่สะดวกจริงๆเราก็มีถังขยะสำหรับรองรับแต่ว่าแยกให้เด็ดขาดนะคะ
อ่า ครับ ก็คือจะมีถังขยะที่เป็นลักษณะหลายหลายสีตรงนั้นถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่แต่ว่าถ้าพื้นที่ชมสัตว์อย่างที่เราเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะเน้นที่ถุงผ้าเจ้าหน้าที่หน้าด่านเนี่ยเขาจะให้คุณเก็บถุงพลาสติกแล้วเอานำถุงผ้าไป
ครับ ก็คือเอาถุงผ้าใส่เข้าไปแทน
ใช่ค่ะแล้วก็เอาถุงผ้ากลับมาคืนเรา
แล้วหลังจากที่ทำนโยบายการประชาสัมพันธ์เหล่านี้แล้วก็สื่อสารกับนักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับในทางที่ดีขึ้น
ถ้าอย่างอุทยานเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะมากขยะเปียกขยะที่รีไซเคิล
ครับ
reuse อะไรต่างๆเยอะสมัยก่อนนะคะ
ครับ
พอเรามีการทำแบบนี้เขาก็นำกลับออกไปแต่หนึ่งคือเรามีการบอกเขาอะค่ะว่าจุดทิ้งที่อยู่ในอำเภอเนี่ยมันอยู่ตรงไหน สร้างความสะดวกให้กับเขาอีกนิดนึงเพราะ
อันนี้ถูกต้องเลยครับเพราะว่าบางทีเราก็อยากจะเอาไปทิ้งนะแต่ไม่รู้จะเอาไปทิ้งตรงไหน
ค่ะ
ใช่
แล้วคือเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวแล้วตัวสัตว์ป่าเองนะครับหลักธรรมชาติเองเนี่ยถ้าเผื่อไม่ได้รับการรบกวนจากขยะที่เป็นพลาสติกหรืออะไรเหล่านี้เนี่ยมันมีผลดียังไงบ้างครับ
ใช่ กุยบุรีเองเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของสัตว์ป่ามาลื้อทำลายอะไรขนาดนั้นนะคะอย่างพื้นที่ตรงนี้สัตว์ป่าเข้ามาใช้ประโยชน์น้อยมากเพราะเรามีสัตว์หลักๆก็คือช้าง
ครับ
ถ้ามาแค่ชายป่านี่ก็คือผลักดันกลับแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนตรงนี้เลย
อ่า ครับ
ส่วนในพื้นที่ท่องเที่ยวตรงนู้นก็เหมือนกัน
ครับ
เราไม่ได้ให้พักค้างเพราะฉะนั้นเขาไม่มีจุดลานกางเต็นท์อะไรต่างๆเป็นแค่ทางผ่านที่จะเข้าไปทำกิจกรรม
เออ ก็คือผ่านเข้าไปดูสัตว์อย่างเดียวแล้วก็ออกมา
เชิญออก
ใช่
เลย
ไป
ใช่เพราะฉะนั้นขยะอะไรต่างๆระหว่างทางมันก็จะไม่มี
ครับ
ครับผมโอเคครับถ้าอย่างนั้นขอบคุณมากครับพี่นกครับครับผม
ค่ะ ยินดีค่ะ
และถ้าใครอยากติดตามข่าวสารต่างๆของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และทาง YouTube Channel Green Thailand ได้นะครับ
นี่เรากำลังไปที่พักของเราครับ Little Swiss จะไปจอดในทุ่งหญ้าวิวสวยๆริมป่ากุยบุรี ไปเปิดจุดรีวิวการตั้งเต็นท์ใหม่จริงๆแล้วตรงนี้เขาเป็นจุดที่เขามาตั้งเต็นท์กันเยอะครับเราจะมีช่วงเทศกาลแต่วันนี้เรามานอนรีสอร์ท แล้วก็หน้ารีสอร์ทเราเป็นทุ่งหญ้าเราก็เลยจะเอารถคันนี้ไปจอดหน้ารีสอร์ทของเราที่เป็นทุ่งหญ้าแต่ต้องลุยเข้าไป วันนี้ก็ถือว่าฟินนะเจอทั้งกระทิง เจอทั้งช้างแบบสิ้นหวังแล้วอ่ะแล้วมาเจอตอนสุดท้ายอ่ะมันฟินมากครับ นี่มันหน้าหนาวหรือเปล่าครับคุณตาหยี
โอ้โหลูกอากาศมันสุดยอดจริงๆ
โอ้โหผมนี่ชอบพ่อจริงๆเลยในการตื่นมาตอนเช้าแล้วบิวเนี่ย energy นี่มันเหลือเฟือเผื่อมาถึงลูกเขยจริงๆเลย
ทำไมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เราอยู่ในกรุงเทพนะครับลูก
ครับ
มันร้อน
คือตรงนี้มันติดกับอุทยานที่เราไปดูช้างเลยครับแต่จุดตรงนี้ครับพ่อมีที่พักด้วยชื่อว่า
ครับ
Little Swiss ก็เป็นที่พักที่เรานอนนี่แหละมันก็จะมองออกมาเห็นวิวทุ่งหญ้าที่เรามาตั้งแคมป์ตรงนี้
โอ้ ครับ โอ้โหดูดิ สุดยอดลูก
ตรงนี้มีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างครับที่เผื่อว่ามาแล้วเขาบอกว่าเราต้องไปดูอุโมงค์ต้นไม้เป็นต้นจามจุรีตรงนี้เอารถไปขับออกไปที่ตรงนี้ครับใต้ต้นไม้ตรงนั้นครับไปถ่ายรูปกัน
ครับ อ่าฮะ
ตรงนี้ถือเป็นจุด unseen เลยครับถัดจาก Little Swiss มานิดนึงนะฮะเป็นถนนที่มีต้นน่าจะเป็นต้นคล้ายๆกับต้นฉำฉาต้นจามจุรีเนี่ยยาวมากเลยนะครับแล้วก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยสองข้างทางเนี่ยมันจะเป็นที่เขาเลี้ยงปศุสัตว์นะครับเขาจะปลูกหญ้าไว้เป็นลานปลูกหญ้าเพื่อให้ปศุสัตว์มากินสวยมากๆเลยนะและอุโมงค์ต้นไม้นี่มันแบบ อลังการงานสร้างมากอ่ะถือว่าเป็นจุดเช็คอินนะครับใครมาที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีแล้วก็ต้องแวะมาถ่ายรูปตรงอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้นะครับที่บ้านรวมไทยครับสุดยอด จุดสุดท้ายที่เราจะมาเช็คอินกันครับเขื่อนยางชุมที่กุยบุรี ที่เราพักอยู่พ่อนั่นเลยเห็นไหมฮะเสานั่นน่ะนั่นทุ่งหญ้านั่น
ครับ เอาอีกแล้วคุณภูริ เดี๋ยว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
คุณภูริ
แทงน้ำนั่นน่ะ
แฟนคลับ The FC เขาบอกมาแล้วครับเวลาคุณภูริชี้นี่มันถูกต้องหรือเปล่าครับ
มันถูกต้อง
พี่พลยืนยันหน่อยครับว่าถูกต้องไหม
พี่บน
ไหนเดี๋ยวดูแท้งน้ำก่อน
ข้างหลังบ้านนั้นเป็นอุทยานที่เราหน้าลิตเติ้ลนั่นเลยที่เราเอารถเข้าไปอ่ะเห็นป่ะต้นไม้นั่นน่ะ
ฮะไม่ ไอชอนบอกนู่นนู่นนู่นตะเกียกกระซิบข้างหูพ่อ
เดี๋ยว
เอาเป็นว่าเราอยู่ที่กุยบุรีมันมีอ่างเก็บน้ำตรงนี้อยู่
ครับ ครับ
ก็เป็นจุดที่เรามาเที่ยวได้ครับมาเช็คอินได้ถ้าเผื่อมีเวลา2 วันนะมา sunset ตรงนี้ไปดูช้างตรงที่พักเรา
ครับ
เข้าไปลุยในป่าตามหา
ทำกิจกรรม
ใช่ตามหากระทิงคุณรู้สึกไงครับกับกุยบุรี
โอ้โหจริงๆแล้วกุยบุรีนี่ไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยนะครับแต่พอเวลาผมมาแล้วได้สัมผัสทุกอย่างเนี่ย
ครับ
มันต้องอยากให้ทุกคนมาครับให้มาเห็นอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเรามาวันนี้นะครับลูกอากาศเป็นใจมาก
ใช่
สุดยอดเย็นสบาย
ชอนเคยมากุยบุรีไหม
มาบ่อยครับแต่คิดถึงแต่ทะเลพี่ไม่ได้คิดว่ามีป่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคนคิดถึงกุยบุรีก็คิดถึงทะเลนะไม่ได้คิดว่ามีป่าเหมือนเวลาที่เราไปอัมพวาเราก็ไม่เคยคิดว่าจะมีผู้ชาย
อัมพวา อัมพวามันจะมีแต่พวกหิ่งห้อยอะไรพวกนี้
กุยบุรีครับกุยบุรี บ้านผมเลยครับ
สนุกสนานนี่ฮะแบบนี้ครับเรายังไปกันต่อครับเพราะว่าทริปของเรานะครับล่องใต้รอยแรง
รอยแรง
รอยแรงนะฮะ EP นี้จบกันที่กุยบุรีนะฮะ EP หน้าเนี่ยไม่รู้นะรู้สึกจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
อะไรอีกอะ
ไอคนขี้บ่นขี้บ่นมันจะตามมา เอาแล้ว
เอาแล้ว
ตามมาเขาจะตามมา เดี๋ยวทริปหน้านะครับท่านชายต้นดิจรัสอาจจะโผล่มานะครับเดี๋ยวรอติดตามดู EP หน้าแล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม